นี่นะครับ เราจะมาตัด นะ แต่ง พวก กาบใบนะ ช่วงก่อนที่จะผสมเกสรหรือจะเข้าฤดูแทงจั่นเนี่ย เราก็ต้องมา ตัดหนามนะครับ วิธีตัดหนามเนี่ยใช้เคียวนะครับ นะครับ แล้วก็ดันเข้าไป หรือเราจะตัดกับกรรไกรก็ได้แต่มันช้านะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ เนี่ย อีกฝั่งก็เหมือนกันนะครับ เลาะแค่นี้เองครับ เนี่ยก็ออกมาหมดละ อีกอันนึงนะ เดี๋ยวทำให้ดู นี่นะ ง่ายๆครับ นี่นะครับ เนี่ยครับ ก็จะโล่งๆแบบนี้เลยครับ ง่ายๆ เห็นไหมครับ ป้องกัน วิธีตัดหนามครับ ง่ายๆ